สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวปอตรีไล่ขยี้มอต้นนะครับวันนี้สาวปอตรีนะครับสู้กับตัวเต็งมอต้น เรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครับมากระดานที่หนึ่งว่ากันเลยนะครับ สาวปอตรีท่านนี้มาบ่อยนะครับ ชอบนะครับชอบ ชอบในกีฬาแข่งขัน ใช้สมองอย่างนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งลุยกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรต้อง ตั้งท่าอะไรมากนักนะครับเพราะว่ารู้ชั้นรู้เชิง หมากฮอส ออนไลน์พอสมควรแล้วนะครับ สำหรับ การแข่งขันครั้งนี้นะในแมตช์นี้ก็ตัวเต็งมอต้นนะครับรับมือ สาวปริญญาตรีนะครับสาวปอตรี มานะครับกระดานที่หนึ่งทำยังไงนะครับ ใครจะได้เปรียบก่อนนะครับ อืม ขยับมาเลยนะครับสาวปอตรีก็ พร้อมที่จะขึ้นฮอตเหมือนกันนะครับ อ้าวแบบนี้ก็ได้กินฟรีนะครับอ่า เริ่มได้เปรียบนะครับได้กินฟรีก็เริ่มได้เปรียบ นะนะครับ อืมตอนนี้กล้ากินเลยเหรอกล้ากินแล้วก็ เดี๋ยวโดนสาวปอตรีเล่นงานนะครับ เอากินมานะครับแล้วก็แลกกินนี่ครับ เป็นการสูญเสียฮอตทันทีนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้เข้าฮอตอีกนะสำหรับตัวเต็งมอต้นนะครับ อืม สกัดการมานะครับ หมากเหลือเท่ากันนะครับ แต่ว่ารูปเกมนั้น สาวปอตรีนั้นได้ รู้สึกจะดีกว่านะครับดีกว่านิดหนึ่งอ่ะ เป็นยังไงครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจมหาเก้าในแมตช์นี้นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญนะครับ อืม คราวนี้ใครจะได้เปรียบหรือยังไงนะครับยังสูสีกันอยู่เพราะว่ามีฮอต มีหมากเท่ากันนะครับ อ่ะยัง อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้แลกกินนะอ่ะไม่เป็นไร นะครับ โอ้นะขยับไปแล้ว นะฮะวัดดวงกันเลยนะครับวัด วัดฝีมือวัดเกินไปเลยในช่วงนี้นะครับ อืม เออนี่นี่เดิน เป็นการวางหมากที่ต้องใช้ บันสมองพอสมควรนะครับ เพื่อไม่ให้โดนกินฟรีสำหรับสาว ปอตรีนะครับ ทำไงดี วางไหนตรงไหนอ้าวอ้าวอ้าวตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็คงจะมีแผน จัดการ จัดการเลยครับนี่นะครับ ก็ หมากขึ้นสูงแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นฮอตได้ทันนะครับ ฮอตสองตัวเมื่อไรก็ ตัวเต็งมอต้นก็จะลำบากทันทีนะครับ ใช้แผนพอสมควรนะครับ นี่แหละครับระดับ ตัวเต็ง ระดับปริญญาตรีด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวนะครับมอต้นหรือปริญญาตรีไม่ได้เกี่ยว เพราะว่าวิชาปริญญาตรีนั้นไม่มีวิชาฮอตนะครับ อ่ะกระดานนี้ก็ แต่ก็ฮอตแล้วนะครับ ฮอตสองตัวได้เปรียบขึ้นมาทันที นะครับ ได้เปรียบขึ้นมาทันที จัดการที่จะฆ่าฮอตนะครับ สาวปอตรีก็กำลังจะกำชัยชนะในกระดานที่หนึ่งนะครับ แรกนะครับนี่นะครับ ชัยชนะอยู่ในกำมือถือแล้วนะครับ ยินครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ สาวปอตรีขึ้นนำเรียบร้อยแล้วกระดานที่สอง นะครับ มา อุ่นใจแล้วสาวปอตรีนะครับ จะไปพ่ายแพ้ตัวเต็งมอต้นอีกว่า ก็ขายหน้านะครับ <laughs> ดีกรีปริญญาตรีกับตัวเต็งมอต้นนะเขาให้ฉายาว่าตัวเต็งมอต้นก็คงประมาณนั้นนะครับ เป็นระดับตัวเต็งตัวเต็งตัวตึงนะครับ เอาลุย กล้าได้กล้าเสีย ไม่กล้าลุยแล้วก็ก็ไม่ได้ เข้าฮอตนะครับหรือว่าไม่กล้าบุกถ้ำเสือ ก็ไม่ได้ลูกเสืออืม อยากได้ลูกเสือต้องบุกถ้ำเสือนี่นะครับแลก เพื่อหาทางเข้าฮอตได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าเข้าไปเลยนะครับ เป็นการ วางแผนที่ดีมาก สำหรับสาวปอตรีนะครับ อ้าวคราวนี้มานี่ก็มาเพื่อโดนฆ่าฮอตสิครับอันนี้ เอาจนได้นะครับเอาฆ่านะครับ เข้ากินนะครับ เอาฮอตเนี่ยตอนนี้กินแล้วกินสอง ก็ได้เปรียบมาฮะก็จะได้เปรียบ นะครับถึงถูกฆ่าฮอตก็ถือว่าได้เปรียบมากนะครับ ไม่ได้เปรียบมากนะได้เปรียบรูปเกมนะครับ หมากเรือเท่ากัน นะ ไปเลยครับหาทางเข้าฮอตเลย อืมสกัดกันไว้ก่อนนะครับการสกัดก็คือการ วางแผนที่ดีนะครับมาให้คู่ต่อสู้เข้ามา เล่นงานหรือว่าเข้ามาไล่จี้นะครับ โอ้วันนี้ก็สวยนะครับแบบนี้นะครับ สวยแล้วสำหรับสาวปอตรีนะครับ จะฆ่าฮอต ตอนไหนก็ได้นะครับเอาฆ่าเลยครับ ไม่เสียเวลา ฆ่าเลยครับโอ้โหนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะกระดานที่สองนี้นะครับเป็นกระดาน สำหรับตัวเต็งมอต้นกระดานสุดท้ายของตัวเต็งมอต้นนะครับ นะนะครับ สาวปอตรี ชนะ สองศูนย์ ครับ ไปสู่กระดานที่สามของ มือหมากมอต้น เรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแถมท้ายนะครับแถมท้ายให้ ให้ได้ครบสามกระดานตามแมตช์ นะฮะแมตช์หนึ่งก็จะเล่นสองกระดานก็ใช้เวลาสั้นเกินไปนะครับ ขอเวลาให้ได้สามกระดานก็ เพิ่มเติมมือหมากมอต้น เรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดา นะครับมา ว่าเป็นกระดานแถมท้ายสุดท้ายแล้วกันนะครับโอ้โห แบบนี้ต้องยังไงดีนะครับ <coughs> อืม อ่ะแล้วครับสูสีกันครับ สูสีกันหมากยังเหลือเท่าเท่ากัน ทำไงดีนะครับอ้าว ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมหาเก้าในอีกแมตช์หนึ่งอีกเกมหนึ่งนะครับที่ จัดคลิปในครั้งนี้นะครับ เพื่อความ บันเทิงนะครับสนุกสนานบันเทิง เล่นฮอตนะครับใช้มันสมองท่านบอกว่าผู้ที่เล่นฮอต ก็มีส่วนทำให้ ความจำดี หรือว่ามีส่วนป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยนะครับว่าไปงั้นนะครับจริงเท็จประการใดก็ พิจารณาเอาอ้าว แบบนี้ได้กินฟรีแบบนี้ก็ สบายเอาสบายนะครับกระดานนี้ถือว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ สาวมอต้น สาวเอ่อไม่ใช่สาวปอตรีนะครับก็คงจะเป็นฝ่ายกับชนะอย่าง ง่ายดายในกระดาน สุดท้ายนะครับ กินสองครับ โอ้โหขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณท่านทุกท่านมากจริง ๆ นะครับ ขอบคุณสาวปอตรีนะครับ ขอบคุณสาวปอตรีจบแมตช์สาวปอตรีชนะ สามศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ